เลิกเป็นสินค้าให้ใครเลือก จิตวิทยาการทวงคุณค่าของผู้หญิงที่เคยวิ่งตามคนไม่เห็นค่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกเลือก แต่เกิดมาเพื่อถูกเห็นค่า ลองถามใจตัวเองสักครั้งนะครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม รอแชทจากใครบางคน ทั้งที่เขาไม่เคยรีบตอบคุณ พยายามทำตัวให้น่ารัก อ่อนโยน เข้าใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายคุณกลับเป็นคนที่ถูกมองข้าม ยอมลดมาตรฐาน ยอมทน ยอมเจ็บ เพียงเพราะกลัวว่าถ้าไม่ใช่เขา ฉันจะไม่เหลือใคร ผู้หญิงจำนวนมากไม่ได้อ่อนแอนะครับ แต่กำลังเผลอวางตัวเองไว้ในตำแหน่งของสินค้า สินค้าคือสิ่งที่ต้องรอให้คนมาเลือก ต้องถูกเปรียบเทียบ ต้องลดราคา ต้องพยายามทำให้ใครสักคนสนใจ และเมื่อเขาไม่เลือก สินค้าชิ้นนั้นก็จะโทษตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันสวยไม่พอ ฉันยังให้เขาไม่มากพอ ทั้งที่ความจริงคือ คุณไม่เคยควรอยู่ในชั้นวางนั้นตั้งแต่แรก ความรักที่ดีไม่ใช่เวทีประกวด ไม่ใช่ตลาดนัด และไม่ใช่สนามที่คุณต้องวิ่งไล่ใครสักคนเพื่อขอเศษความสนใจ บทความนี้ไม่ได้สอนให้คุณหยิ่งนะครับ แต่จะสอนให้คุณหยุดยอมถูกลดค่า ไม่ได้สอนให้คุณเล่นเกม แต่จะสอนให้คุณเลิกเป็นตัวเลือกของคนที่ไม่เคยเลือกคุณจริงๆ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า ฉันให้ทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้อะไรเลย บทความนี้เขียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ผู้หญิงที่วิ่งตามความรัก มักเผลอขายคุณค่าของตัวเองโดยไม่รู้ตัว มีความจริงข้อหนึ่งที่เจ็บ แต่จำเป็นต้องพูดตรงๆ ทันทีที่คุณพยายามพิสูจน์คุณค่าให้ใครสักคนเห็น คุณได้วางตัวเองต่ำกว่าคนคนนั้นไปแล้ว ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านแบรนด์หรู คุณเคยเห็นร้านนั้นวิ่งตามลูกค้าไหม ไม่เคย เขาไม่อธิบายเยอะ ไม่ง้อ ไม่ลดราคาเพราะกลัวไม่มีคนซื้อ เพราะเขารู้ว่า ของที่มีค่าไม่จำเป็นต้องอ้อนวอน แต่ผู้หญิงจำนวนมากกลับทำตรงกันข้ามกับตัวเอง โทรไปหาเขาก่อนเสมอ เป็นฝ่ายขอโทษทั้งที่ไม่ได้ผิด พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ถูกใจเขา กลัวเขาหายจนยอมเสียศักดิ์ศรี ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณรัก แต่เพราะคุณกลัวการไม่ถูกเลือก และจิตวิทยาความสัมพันธ์บอกไว้ชัดมากว่า คนที่กลัวเสียจะเป็นฝ่ายเสียอำนาจเสมอ ทำไมยิ่งวิ่งตามเขายิ่งไม่เห็นค่า เพราะสมองมนุษย์ให้ค่ากับสิ่งที่เขาต้องพยายาม เขาอาจเสียไป เขาไม่ได้ครอบครองง่ายๆ เมื่อคุณให้ทุกอย่างโดยไม่ต้องขอ เมื่อคุณอยู่ตรงนั้นเสมอไม่ว่าเขาจะทำยังไง สมองของเขาจะตีความทันทีว่า เธออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ฉันไม่ต้องรักษาก็ได้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณให้มากเกินไปกับคนที่ยังไม่คู่ควร เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คุณเคยเห็นเพชรที่วางกองกับพื้นไหม ไม่มี เพชรจะถูกเก็บในตู้ มีไฟส่อง มีการป้องกัน มีราคาที่ชัดเจน แต่ถ้าเพชรก้อนเดียวกันถูกวางปะปนกับหิน คนจะเดินผ่าน เตะทิ้ง ไม่แม้แต่จะหยุดมอง คุณค่าไม่ได้หายไป แต่ตำแหน่งที่คุณวางตัวเองต่างหากที่ทำให้คนมองข้าม ผู้หญิงที่รักตัวเองไม่ต้องแข่งขันกับใคร คุณไม่จำเป็นต้องสวยกว่าใคร ดีกว่าแฟนเก่าเขา พยายามเอาชนะผู้หญิงคนอื่น เพราะความรักที่แท้จริงไม่ใช่การเลือกจากตัวเลือกหลาย ๆ ตัว แต่คือการตัดสินใจเลือกคนเพียงคนเดียว ถ้าคุณต้องพยายามมากขนาดนั้นเพื่อให้เขาเลือกคุณ ถามตัวเองตรง ๆ เถอะครับ ว่าคุณกำลังรักเขา หรือกำลังพยายามเอาชนะความรู้สึกไร้ค่าของตัวเอง ผลลัพธ์เมื่อคุณหยุดวิ่งตาม ทันทีที่คุณหยุดไล่ หยุดง้อ หยุดพิสูจน์ จะเกิดสองอย่างเสมอ คนที่เห็นคุณค่าจะเริ่มรู้สึกกลัวเสียคุณ คนที่ไม่เคยเห็นค่าจะค่อยๆ หายไปจากชีวิตคุณเอง และไม่ว่าแบบไหน คุณก็ชนะ เพราะคุณได้ทวงสิ่งที่สำคัญที่สุดกลับมา นั่นคือ ศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเอง ทำไมผู้หญิงที่มีคุณค่าถึงมักหลงรักคนที่ไม่เห็นค่าเธอ มีคำถามหนึ่งที่ผู้หญิงจำนวนมากไม่กล้าถามตัวเอง แต่ถ้าคุณกล้าตอบตรงๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที ทำไมฉันถึงยอมอยู่กับคนที่ปฏิบัติกับฉันไม่ดี ทั้งที่ฉันรู้ว่าฉันควรได้ดีกว่านี้ ความจริงคือ ผู้หญิงแบบคุณไม่ได้ขาดคุณค่า แต่คุณกำลังติดกับดักทางจิตวิทยาบางอย่าง ที่ทำให้คุณเอาหัวใจไปผูกกับคนที่ให้ไม่เต็มใจ กับดักข้อที่หนึ่งคุณไม่ได้หลงรักเขา แต่หลงรักความหวัง หลายคนเข้าใจผิดว่าตัวเองรักผู้ชายคนนั้น แต่ความจริงคือ คุณรักเวอร์ชั่นในหัวของเขา เวอร์ชั่นที่เขาจะเปลี่ยน เวอร์ชั่นที่เขาจะเห็นค่า เวอร์ชั่นที่วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าคุณดีแค่ไหน ปัญหาคือ คุณกำลังใช้ปัจจุบันแลกกับความหวังในอนาคต เปรียบเหมือนการซื้อบ้านที่ยังไม่สร้าง ไม่มีแบบ ไม่มีสัญญา แต่คุณจ่ายเงินไปแล้วหมดตัว เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวเขาคงสร้างให้ และทุกครั้งที่เขาทำดีนิดเดียว สมองคุณจะบอกว่า เห็นไหม เขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว ทั้งที่ความจริงคือ เขาแค่ให้เศษความสนใจเพื่อให้คุณยังอยู่ตรงนั้นต่อไป กับดักข้อที่ สอง คุณคุ้นเคยกับความรักที่ต้องพยายาม จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า มนุษย์มักเรียกความคุ้นเคยว่าความรัก ถ้าคุณโตมากับการต้องเอาใจ การต้องพิสูจน์ การต้องทนเพื่อให้ได้ความรัก สมองคุณจะเชื่อว่า ความรักต้องเจ็บ ต้องพยายาม ต้องแลก ดังนั้นเมื่อมีใครสักคนทำให้คุณไม่มั่นคง ไม่ชัดเจน ไม่แน่นอน หัวใจคุณจะรู้สึกว่า นี่แหละ รักจริง ทั้งที่ความรักที่ดีควรทำให้คุณสบายใจ ไม่ใช่สับสน กับดักข้อที่ สาม คุณเผลอเอาคุณค่าไปผูกกับการถูกรัก ผู้หญิงจำนวนมากไม่รู้ตัวว่า เธอประเมินคุณค่าตัวเองจากคำถามนี้ เขารักฉันไหม เขาเลือกฉันหรือเปล่า เมื่อเขาไม่เลือก คุณไม่ได้เสียคน แต่คุณเสียตัวตน คุณเริ่มคิดว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันยังไม่คู่ควร ถ้าฉันดีกว่านี้เขาคงไม่ไป ทั้งที่ความจริงคือ การที่ใครไม่เห็นค่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแค่แปลว่า เขาไม่ใช่คนที่มองเห็นสิ่งนั้น กับดักข้อที่ สี่ คุณกลัวการเสียเขามากกว่าการเสียตัวเอง นี่คือจุดที่อันตรายที่สุด เมื่อคุณยอมถูกละเลย ถูกมองข้าม ถูกทำให้รู้สึกว่าสำรอง เพียงเพราะกลัวคำว่าเลิก คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า การมีเขาอยู่แม้จะไม่ดี ยังดีกว่าไม่มีใครเลย และทันทีที่คุณคิดแบบนี้ คุณได้ส่งสัญญาณไปถึงเขาว่า เขาสามารถปฏิบัติกับคุณยังไงก็ได้ เพราะคุณไม่ไปไหน เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด คุณเหมือนร้านอาหารที่อร่อย วัตถุดิบดี บรรยากาศดี แต่ดันเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำกัดที่นั่ง ไม่จำกัดเวลา ลูกค้าบางคนจะมานั่งแช่ ไม่สั่งเพิ่ม ไม่ให้ทิป ไม่เห็นค่า ไม่ใช่เพราะอาหารไม่ดี แต่เพราะร้านไม่ตั้งขอบเขต ความจริงที่ปลดล็อกชีวิต คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ใช่บทเรียนว่าคุณต้องพยายามให้มากขึ้น แต่เป็นสัญญาณว่าคุณควรหยุดให้ ความรักที่ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีไม่ใช่ความรัก มันคือการต่อรองที่คุณแพ้ตั้งแต่เริ่ม ผลลัพธ์เมื่อคุณเข้าใจบทนี้ คุณจะหยุดโทษตัวเอง คุณจะเลิกพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยน คุณจะเริ่มเลือกคนจากการกระทำไม่ใช่คำพูด คุณจะเริ่มเห็นว่าความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณเจ็บขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุด คุณจะเริ่มถามคำถามใหม่กับตัวเองว่า เขาคู่ควรกับฉันหรือเปล่า ไม่ใช่ฉันคู่ควรกับเขา หยุดวางตัวเองเป็นตัวเลือก แล้วเริ่มเป็นคนที่เลือก ช่วงหนึ่งในชีวิต ผู้หญิงหลายคนใช้พลังทั้งหมดไปกับคำถามเดียว เขาจะเลือกฉันไหม เราวิเคราะห์ทุกการกระทำของเขา ทุกข้อความ ทุกความเงียบ ทุกคำพูดกำกวม จนลืมถามคำถามที่สำคัญกว่ามาก ฉันเลือกเขาหรือเปล่า ทันทีที่คุณเปลี่ยนคำถามนี้ อำนาจในความสัมพันธ์จะเปลี่ยนทันที สัญญาณว่าคุณกำลังวางตัวเองเป็นตัวเลือก ถ้าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ ขอให้รู้ไว้ตรงๆว่า คุณกำลังลดคุณค่าตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว คุณรอเขาเสมอ แม้เขาไม่เคยนัดชัด คุณยอมเลื่อนชีวิตตัวเองเพื่อให้ว่างสำหรับเขา คุณไม่กล้าพูดความต้องการ เพราะกลัวเขาหาย คุณพอใจในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัด เพียงเพราะยังมีเขาอยู่ ทั้งหมดนี้ส่งสารไปถึงอีกฝ่ายว่า ฉันพร้อมอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ แค่ขออย่าทิ้งฉัน และนั่นคือจุดที่คุณไม่ได้ถูกเลือก แต่ถูกใช้ตามสะดวก ความจริงที่ผู้หญิงต้องยอมรับ คนที่จริงจังกับคุณจะไม่ทำให้คุณสับสน เขาอาจไม่สมบูรณ์ อาจไม่โรแมนติก อาจไม่เก่งคำพูด แต่เขาจะชัด ชัดว่าอยากอยู่กับคุณ ชัดว่าให้เกียรติ ชัดว่าไม่ทำให้คุณต้องเดา ถ้าคุณต้องเดา ต้องรอ ต้องลุ้น นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือความไม่แน่ใจที่คุณยอมรับมันเอง วิธีเลิกเป็นตัวเลือกแบบไม่ต้องทะเลาะ ผู้หญิงจำนวนมากคิดว่า ถ้าจะทวงคุณค่าต้องแรง ต้องตัด ต้องดราม่า ความจริงคือ ผู้หญิงที่มีคุณค่าไม่ต้องเสียงดัง เธอแค่เปลี่ยนพฤติกรรม หนึ่ง หยุดจัดตารางชีวิตตามเขา คุณไม่จำเป็นต้องว่างเสมอ คนที่เห็นค่าคุณจะพยายามเข้ากับชีวิตคุณ ไม่ใช่ให้คุณย่อชีวิตตัวเองลง สอง หยุดให้มากกว่าที่ได้รับ ถ้าเขาให้ความชัดเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่จำเป็นต้องให้หัวใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรักต้องสมดุล ไม่ใช่การทุ่มข้างเดียว สาม หยุดอธิบายความต้องการซ้ำๆ ถ้าคุณต้องขอให้เขาใส่ใจ แปลว่าเขาไม่อยากใส่ใจตั้งแต่แรก คนที่อยากทำไม่ต้องเตือน สี่ กล้าหายโดยไม่ประกาศ ไม่ต้องขู่ ไม่ต้องประชด ไม่ต้องบอกลาใหญ่โต แค่ถอย เงียบ แล้วกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง คนที่มีคุณค่าตรงกันจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทันที เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คุณไม่สามารถนั่งอยู่หน้าร้านแล้วหวังให้ใครสักคนเดินเข้ามาเห็นค่าคุณตลอดเวลา แต่เมื่อคุณยืนตรง ปิดร้านตรงเวลา ตั้งราคาแล้วเลือกว่าจะขายให้ใคร ลูกค้าที่ไม่จริงใจจะหายไปเอง และคนที่จริงจะเคารพคุณทันที ความรู้สึกที่คุณจะเริ่มได้เจอเมื่อคุณหยุดเป็นตัวเลือก คุณจะเริ่มรู้สึกแปลกในช่วงแรก ว่างขึ้น เงียบขึ้น ไม่มีใครให้ลุ้น และนี่แหละคือช่วงที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ถอยกลับ เพราะความเงียบทำให้กลัว แต่ถ้าคุณอดทนผ่านช่วงนี้ไปได้ คุณจะพบว่าคุณเริ่มได้ยินเสียงตัวเอง คุณเริ่มเห็นค่าของเวลา คุณเริ่มรู้ว่าความสงบดีกว่าความสับสน ผลลัพธ์ที่แท้จริง คุณจะเลิกไล่ตาม คุณจะเลิกขอ คุณจะเลิกหวังกับคนที่ให้ไม่ได้ และไม่ว่าคนคนนั้นจะกลับมาหรือไม่ คุณจะไม่รู้สึกแพ้ เพราะคุณไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่รอการยอมรับอีกต่อไป คุณกำลังยืนอยู่ในจุดที่คุณเลือกชีวิตของตัวเอง ตั้งขอบเขตอย่างมีศักดิ์ศรี โดยไม่ต้องแข็ง ไม่ต้องร้าย ผู้หญิงจำนวนมากกลัวคำว่า ตั้งขอบเขต เพราะเธอคิดว่าถ้าทำแบบนั้น เธอจะดูเย็นชา ดูเรื่องมาก ดูไม่น่ารัก แต่ความจริงคือ ผู้หญิงที่ไม่มีขอบเขต จะกลายเป็นผู้หญิงที่ใครก็ทำอะไรก็ได้ และสุดท้าย เธอจะถูกทิ้งง่ายที่สุด ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีขอบเขต ขอบเขตไม่ใช่การทำตัวแรง ไม่ใช่การสั่ง ไม่ใช่การขู่ ขอบเขตคือ สิ่งที่คุณยอมรับ และสิ่งที่คุณไม่ยอมรับ โดยไม่ต้องอธิบายยืดยาว โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบ และโดยไม่ต้องขอโทษที่คุณต้องการสิ่งที่ควรได้ ผู้หญิงไม่มีขอบเขตมักพูดแบบนี้ ไม่เป็นไร เราเข้าใจ ทั้งที่เจ็บ ตามใจเลย ทั้งที่ไม่โอเค เราโอเคนะ ทั้งที่กำลังเสียศักดิ์ศรี ทุกครั้งที่คุณพูดแบบนี้ คุณกำลังสอนอีกฝ่ายว่า คุณสามารถข้ามเส้นคุณได้ และเมื่อเขาข้ามได้ครั้งหนึ่ง เขาจะข้ามได้เรื่อยๆ ขอบเขตที่แท้จริงไม่ต้องพูดเยอะ ผู้หญิงที่มีพลังไม่ได้ตั้งขอบเขตด้วยคำพูดยาวๆ แต่ตั้งด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ ขอบเขตข้อที่หนึ่ง คุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัด ถ้าเขาหาย คุณไม่ไล่ ถ้าเขาเงียบ คุณไม่ตื้อ คุณไม่ต้องพูดว่า ฉันไม่ชอบแบบนี้ แค่คุณไม่เล่นเกมนั้นต่อ เขาจะรู้ทันทีว่า คุณไม่ใช่คนที่เอาไว้ทดสอบอารมณ์ ขอบเขตข้อที่สอง คุณไม่รับเศษความสนใจ โทรมาเฉพาะตอนเหงา ทักมาเฉพาะตอนว่าง นัดแบบฉุกเฉิน ถ้าคุณตอบรับทุกครั้ง คุณกำลังบอกว่า เวลาคุณไม่มีค่า ผู้หญิงที่มีขอบเขตจะเลือกตอบ ไม่ใช่ตอบทุกครั้ง ขอบเขตข้อที่สาม คุณไม่ต้องอธิบายว่าทำไมคุณถึงต้องการสิ่งที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าทำไมคุณถึงต้องการความชัดเจน ทำไมคุณถึงต้องการการให้เกียรติ สิ่งพื้นฐานไม่ควรถูกต่อรอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ขอบเขต เหมือนรั้วบ้าน รั้วไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายใคร แต่มีไว้เพื่อบอกว่า ตรงนี้คือพื้นที่ของฉัน บ้านที่ไม่มีรั้ว ใครก็เดินเข้าออก ใครก็ใช้ ใครก็ไม่เคารพ ผู้หญิงที่มีขอบเขตจะเริ่มเปลี่ยนพลังงาน คนจะเริ่มรู้สึกว่า คุณเข้าถึงยากขึ้น คุณนิ่งขึ้น คุณไม่พยายามเอาใจเหมือนเดิม และตรงนี้เอง คนที่เคยชินกับการได้คุณง่ายๆ จะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนเป็นคนร้ายนะครับ แต่เพราะเขาเสียอำนาจ
สิ่งสำคัญที่ต้องจำ เมื่อคุณตั้งขอบเขต จะมีคนไม่พอใจ และนั่นไม่ใช่สัญญาณว่าคุณทำผิด แต่คือสัญญาณว่าขอบเขตของคุณเริ่มได้ผล คนที่เคยได้คุณฟรี จะไม่ชอบวันที่คุณมีราคา ผลลัพธ์ของบทนี้ คุณจะไม่ต้องพูดซ้ำ คุณจะไม่ต้องง้อ คุณจะไม่ต้องอธิบายตัวเอง คนที่คู่ควรจะปรับตัวเข้าหาคุณเอง และคนที่ไม่คู่ควร จะค่อยๆ หลุดออกไปจากชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ต้องผลักใครเลย
เมื่อคุณเลิกวิ่งตามคนที่ไม่เห็นค่า จะทำยังไงต่อ มีคำถามหนึ่งที่ผู้หญิงเกือบทุกคนคิด แต่ไม่กล้าถามออกมาดังๆ ถ้าฉันหยุดพยายาม เขาจะหายไปไหม คำตอบคือ อาจใช่ และนั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิด สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้น ความเงียบ เมื่อคุณหยุดเป็นฝ่ายทัก หยุดเป็นฝ่ายง้อ หยุดเป็นฝ่ายประคองความสัมพันธ์ ความเงียบจะมาแทนที่ และความเงียบนี่แหละ คือบททดสอบที่ยากที่สุด ไม่ใช่สำหรับเขา แต่สำหรับคุณ เพราะคุณจะเริ่มสงสัยว่า หรือฉันคิดไปเอง หรือฉันควรทักไปก่อน หรือฉันกำลังทำพลาด ตรงนี้เอง ผู้หญิงจำนวนมากถอยกลับ เพราะกลัวเสียเขา ทั้งที่ความเงียบกำลังจะบอกความจริงกับคุณ ความจริงข้อที่หนึ่ง คนที่เห็นค่าจะไม่ปล่อยให้คุณหายไปเฉยๆ เขาอาจไม่รู้ทันที อาจใช้เวลา อาจงง แต่เขาจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และถ้าเขาแคร์ เขาจะพยายามปรับ พยายามถาม พยายามชัด คนที่เห็นค่าคุณไม่ต้องการเสียคุณไปเพราะความเงียบ ความจริงข้อที่สอง คนที่ไม่เห็นค่าจะโกรธไม่ใช่คิดถึง ถ้าเขาทักมา แต่ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อปรับปรุง แต่เพื่อต่อว่า ประชดทำให้คุณรู้สึกผิด นั่นไม่ใช่ความคิดถึง นั่นคือการไม่พอใจที่เขาควบคุมคุณไม่ได้เหมือนเดิม ความจริงข้อที่สามบางคนจะหายไปเลย และนี่คือคำตอบที่ชัดที่สุด เขาไม่ได้สู้ ไม่ได้ถาม ไม่ได้พยายาม ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่เคยลงทุนกับคุณตั้งแต่แรก การหายไปคือการตอบคำถามที่คุณเคยกลัวที่สุด แต่ก็ชัดที่สุดเช่นกัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คุณเหมือนร้านที่เคยแจกของฟรีทุกวัน วันหนึ่งคุณหยุดแจก ลูกค้าบางคนจะบ่น บางคนจะโกรธ บางคนจะเดินออกไป แต่ลูกค้าที่เห็นคุณค่าจะยังคงอยู่และยอมจ่าย สิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้ หลังจากคุณหยุดวิ่งตาม เขาอาจกลับมาในรูปแบบนี้ ทักมาแบบห่างๆ ทำดีเป็นช่วงๆ ให้ความหวังเล็กๆ แต่ไม่เปลี่ยนจริง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การดึงคุณกลับไปในตำแหน่งเดิม ถ้าคุณเผลอรับ คุณจะกลับไปเป็นตัวเลือกอีกครั้ง สิ่งที่คุณควรทำ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องทดสอบ แค่ดูว่าเขาทำสม่ำเสมอแค่ไหน การกระทำที่จริง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องอธิบาย ผลลัพธ์ที่แท้จริง ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือหายไป คุณจะได้สิ่งหนึ่งที่คุณไม่เคยมีมาก่อน คือความชัดเจน คุณจะไม่ต้องเดา ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องหลอกตัวเอง และความชัดเจนคือของขวัญที่มีค่ากว่าการถูกรักแบบครึ่งๆกลางๆ กลับมารักตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครเลือก หลังจากคุณผ่านทุกบทที่ผ่านมา คุณจะเริ่มรู้สึกบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่ความหวือหวา แต่คือความสงบ ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการมีใคร แต่เกิดจากการไม่ต้องพยายามเป็นใครเพื่อให้ถูกรัก จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงไม่ได้เข้มแข็งขึ้นเพราะเธอเจ็บมากพอ แต่เพราะวันหนึ่ง เธอเบื่อที่จะทรยศตัวเอง เบื่อการรอ เบื่อการเดา เบื่อการหวังกับคนที่ให้ไม่ได้ และเมื่อคุณหยุดถามว่า เขาจะรักฉันไหม คุณจะเริ่มถามว่า ฉันรักตัวเองพอหรือยัง รักตัวเองไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวตลอดชีวิต หลายคนเข้าใจผิดว่าการรักตัวเอง คือการปิดใจ ไม่ให้ใครเข้า ไม่ผูกพันกับใคร ไม่ใช่เลย การรักตัวเองคือ คุณไม่รีบ คุณไม่ยอม คุณไม่ฝืน คุณเปิดใจ แต่ไม่เปิดศักดิ์ศรี คุณให้โอกาส แต่ไม่ให้ซ้ำๆกับคนเดิมที่ไม่เคยรักษา ผู้หญิงที่รักตัวเองจะมีมาตรฐาน ไม่ใช่เงื่อนไข เงื่อนไขคือ ถ้าเขาทำแบบนี้ ฉันถึงจะโอเค แต่มาตรฐานคือ ถ้าเขาไม่เป็นแบบนี้ ฉันไม่อยู่ คุณไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องต่อรอง การที่คุณเดินออก คือคำอธิบายที่ชัดที่สุด เปรียบเทียบให้เห็นภาพสุดท้าย คุณไม่ใช่สินค้าในห้างที่รอให้ใครมาเลือก คุณคืองานศิลปะ งานศิลปะไม่วิ่งตามคนดู ไม่อธิบายตัวเอง ไม่ขอลดราคา คนที่เข้าใจจะหยุดมองและให้คุณค่าเอง สัญญาณว่าคุณกลับมาเป็นตัวเองแล้ว คุณไม่กลัวความเงียบ คุณไม่รีบตอบทุกข้อความ คุณไม่พยายามเอาใจใครเกินเหตุ คุณเลือกความสบายใจมากกว่าความตื่นเต้น คุณรู้ว่าถ้าใครจะไป เขาไปได้เลย และที่สำคัญที่สุด คุณไม่รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวคือความล้มเหลวอีกต่อไป สิ่งที่คุณได้เมื่อคุณเลิกเป็นสินค้า คุณได้ศักดิ์ศรีกลับมา คุณได้เวลาของตัวเอง คุณได้หัวใจที่ไม่ต้องซ่อมทุกวัน คุณได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ และคุณจะรู้ว่าความรักที่ดี ไม่ต้องแลก ไม่ต้องเจ็บ และไม่ต้องวิ่งตาม ข้อความสุดท้ายถึงผู้หญิงทุกคน ถ้าวันนี้ยังไม่มีใครเลือกคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่คู่ควร แปลว่าคุณยังไม่ควรเลือกใคร เลือกตัวเองก่อน รักษาหัวใจตัวเองก่อน ยืนตรงในคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วคนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามขนาดนี้ เลิกเป็นสินค้าให้ใครเลือก ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่ง แต่เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณมีค่าเกินกว่าจะอยู่ในมือคนที่ไม่เห็นค่า และจำไว้นะครับ คนที่เหมาะกับคุณจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องขอความรักจากเขาเลย
สุดท้ายแล้ว ความรักที่ทำให้คุณต้องลดคุณค่า ลดศักดิ์ศรี และลดความเป็นตัวเองลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือบทเรียน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยืนรอให้ใครเลือก ไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขัน หรือพิสูจน์ว่า ฉันดีพอไหม คุณเกิดมาเพื่อถูกเห็นค่าในแบบที่คุณเป็น วันที่คุณหยุดวิ่งตาม หยุดขอ หยุดหวังกับคนที่ให้ไม่ได้ ไม่ใช่วันที่คุณแพ้ แต่คือวันที่คุณชนะตัวเอง บางคนจะหายไป บางคนจะไม่พอใจ บางคนจะไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของคุณ แต่ไม่เป็นไร เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนเพื่อให้ใครพอใจ คุณเปลี่ยนเพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง จำไว้นะครับ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องขอความรักจากเขา และถ้าวันนี้คุณยังไม่มีใครอยู่ข้างๆ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังกลับมาเลือกตัวเอง เลิกเป็นสินค้าให้ใครเลือก ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่ง แต่เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณมีค่าเกินกว่าจะอยู่ในมือของคนที่ไม่เห็นค่า แล้ววันหนึ่ง คนที่คู่ควรกับคุณจริง ๆ จะเข้ามา โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตามเขาเลย